ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมา เล่าถึงบรรยากาศครับไป งานปทุมนะงานแข่งที่คลอง5คลอง6คลอง7โหล่งครับท่านผู้ชม หนึ่งเราไม่รู้พื้นที่ครับเราก็ไม่เคยเข้าเมืองเนาะก็จะไม่รู้การต่อของเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ คือไปเริ่มต้นก็เหมือนไปการเป็นการไปเรียนรู้นะครับ ในการต่อว่าต่อในเมืองเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับคือหนึ่งใช้มอเตอร์ไซค์ แล้วผมไปกัน2คนกับอาจารย์เคนะแล้วก็จะไปเจอน้องบิน ที่งานนะครับแล้วก็ รวมกัน3คน ขี่มอเตอร์ไซค์ทีนี้มันต่อยากครับอาจารย์หลายๆท่านเขาจะไป1คนก็1คันอย่างเงี้ยนะเขาก็จะขี่รถแข่งกันต่ออย่างเงี้ยนะครับ นกที่นั่นต่อยากครับผมก็ไปถึงผมก็หาป่าก่อนเลย ในป่านกไม่ติดครับ ไม่ ก็เลยว่า เอ๊ะมันแปลกๆพอมาตอนหลังก็เลย มาต่อตามขอบบ้านเขาอย่างเงี้ยนะนกอยู่ตามหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ต่อตามหน้าบ้านนะเสร็จปุ๊บผมก็ พอเลิกแข่งเสร็จปุ๊บอ่ะคือวันนั้นนะผมได้แค่2แต้มนะครับ ได้2แต้ม พอแข่งเสร็จปุ๊บ อาจารย์ท่านที่อยู่แถวนั้นเขาจะบอกแล้วว่านกที่นี่มันจะอยู่ตามหน้าบ้านคนนะหนึ่งต้องใจกล้าหน้าด้าน <laughs> ผมก็อย่างว่านะเราต่อเราเป็นสายป่านะครับเราไม่กล้า ในการแฝงหน้าบ้านเขา ก็เลยลองดูจะ เรียนรู้นะครับไปเรียนรู้ในสิ่งที่ว่าเราไม่เคยนะอันดับแรก แล้วสองก็คือไปรู้จักเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อะไรนะท่านที่บอกนะเขาบอกว่าให้ต่อตามหน้าบ้านเงี้ยครับไม่เข้าย้ายเลยเพราะว่านกที่นั่นน่ะจะก็คือเหนียวเลยครับจริงๆแล้วเท่าที่ผมได้ลองนะเหนียว เหนียวมากๆ แต่จุดไหนที่ติด ก็จะติดนะติดง่าย แต่นกจะติดตามสายไฟซะส่วนใหญ่เลยครับที่เป็นนกเท่านั้น แต่ก็ยังดีนะครับยังไปได้2แต้มแล้ว2แต้มเนี้ย ผมจะลองเลี้ยงนะครับท่านผู้ชม ลองเลี้ยงดูว่านกในเมืองเนี่ยเวลาที่เอามาเลี้ยงในป่าเนี่ย แล้วขึ้นป่าเนี่ยมันจะเล่นไหมอันดับแรกนะ จะเล่นไหมครับอันดับที่2ก็คือจะเป็นนกที่ เหมือนเรียนรู้ครับว่าจะเป็นนกแบบไหนบ้าง มี ขึ้นเร็วขึ้นช้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวจะลองเลี้ยงแล้วขึ้น ก็ระยะนานนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่าประมาณไหนบ้างอะไรเงี้ยครับในการที่ว่า มันก็อาจจะมีนะมีตัวที่เข้าป่าแล้วเล่นมีครับพวกนี้ก็แต่จะเปอร์เซ็นต์เยอะหรือเปอร์เซ็นต์น้อยหรือจะเป็น2ตัวที่ผมนำเข้ามานี้อาจจะเล่นป่าก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เอามาให้ท่านผู้ชมดูครับ อันดับแรกนะแล้วก็ อันดับที่2ก็คือที่ผมไปเนี่ยคือหนึ่งผมก็ อยากไปได้สายที่เป็นสายเมืองนะครับ มาลองดูว่ามาลองเลี้ยงดูก็คือไปหาอาจารย์โกะ อาจารย์โกะก็คือ ตัวที่2ที่ได้ที่2วันนั้นก็เป็นสายของเขาแล้ว ของอาจารย์โกะเองเขาก็ได้7แต้มวันนั้นนะผมก็นำกลับมาทั้งคู่เลยก็คือตัวเมีย1ตัว เอามาเพื่อลองเพาะดูครับลองผสมดู แล้วก็ ตัวที่ได้7แต้มนะครับก็เอามาครับเอามาด้วย เอามา2ตัวนะวันนั้น ก็ลอง หนึ่ง ลองเอามาพัฒนาว่ามันจะ มาเพาะแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือ เรียนรู้นะครับคือหนึ่งเราเรียนรู้เราเปิดกว้างในการ รับเกี่ยวกับ นกในเมืองนกที่เล่นสายเมืองแล้วก็จะมาประยุกต์เล่นสายป่า แล้วก็ จะลองศึกษาเกี่ยวกับนกในเมืองเราจะเข้าป่าเราเล่นไหม ลองดูครับท่านผู้ชม แต่ระยะนานนะก็คือต้อง หลายเดือนหน่อย หลายเดือนครับกว่าเขาจะ ฝึกได้อะไรเงี้ยครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับอ๋อ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับท่านผู้ชม คือถ้าไปเจอดินเลนๆนะเจอทุ่งนานะที่เป็นมีนามีข้าวอะไรเงี้ยอย่าไปลงนะครับท่านผู้ชมโอ้โหครึ่งหน้าแข้งนี่โหแบบเรียกว่าผมเอา ลงไปเดินไม่เป็นเลยครับเละครับกลับบ้าน แล้วก็คือ หลงนะครับหลงเอาตรงๆก็คือ GPS น่ะมันเขาปักหมุดให้ใช่ไหมเราก็ตาม GPS ไปทีนี้ GPS ให้พาเข้าทุ่งนาครับ ไปไม่ถูกดีครับ ก็เลยให้อาจารย์ท่านมารับพอมารับเสร็จปุ๊บ มันก็เหมือนเรามองเห็นนะแต่ข้ามไปไม่ได้มันเป็นทุ่งนา แล้วก็ เขาปล่อยตัวจากคลอง5เสร็จไปเจอกันที่คลอง7เนี้ยครับ คือเราก็ไม่รู้บรรยากาศนะมันเป็นยังไงบ้างเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นประสบการณ์นะครับท่านผู้ชม เอาเรียนรู้ครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ก็เท่ากับให้กันนะครับ ก็คืออาจารย์ป้องมาลงในป้าเมืองการครับ อาจารย์ป้องมาลงในป้าเมืองการทีมงานอาจารย์ป้อง ทีมงานเมืองการก็ไปลงในเมืองครับ <laughs> โอเคครับให้กัน โอ้ เนี่ยครับเจ้า อยู่ด้านหลังผม ถึงเกือบถึงนะเกือบถึงเจ้าพุทโธเลยนะ
เข้ามาเป็นแถว มาครับมา
อาจารย์อยู่เนี่ยอาจารย์อยู่หันละ
บรรยากาศครับทุ่งนา
แคบเขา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 โอ้ยจะมันบอกง่ายพี่น้องไป บอกง่ายผมก็เป็นกิจกรรมคุมนี้เนาะ หน่อย ว่ายากหรอกครับผมคนมาว่าก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาทำกิจกรรมกลุ่มวันนี้ วันที่ 8 เดือนธันวาคมให้เป็น อีกกิจกรรมหนึ่งของปี 2567 นะครับ ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกตอนนี้ยอดผู้ที่เข้าสมัครแข่งขันนั้นอยู่ที่ 58 58 นะครับ 58 เบอร์ ฉะนั้นในเมื่อเรามาอยู่ในกลุ่มหลาย ๆ คนอย่างเงี้ย ก็จะมีกฎกติกาตั้งไว้ซึ่งกำหนดกันแล้วว่า เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จ 7 โมงเช้าปล่อยตัวนักกีฬานะครับหนึ่งนก100 บาทนะครับ กติกาหลักๆก็คือ ห้ามสมาชิกผู้เล่น
บินมาถึงนี่
เอาอุปกรณ์ช่วย นกร้องอะนะอย่างเช่นบลูทูธโทรศัพท์หรือว่าสิ่งต่างๆนะครับ อันนี้เราขอความร่วมมือ มันก็คงจะไม่มีแต่ว่าเราคุยกันไว้ก่อนก็คือเพื่อเป็นหลักเกณฑ์ของการทำงานร่วมกันเนาะกฎกติกาการแข่งขันนะครับ7 โมงเราปล่อยนักกีฬาปุ๊บ แล้วก็ ถึง บ่ายโมง ทุกคนขอความร่วมมือนะครับ ให้ถึงจุดรวมพล บ่ายโมงตรงทุกคนต้องอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวหมุดที่จะ ไปรวมตัวกันนั้นที่กำหนดว่าคลอง 7
คลองเจ็ดน้องเสียคลองเจ็ดของแอน
ทุกคน
คลองเจ็ดของแอน
ของแอนเนาะ เดี๋ยวจาโบ้เขาจะปักหมุดเพราะว่าบางท่านจาโบ้บอกว่าก็ยังไม่รู้ยังใหม่อยู่ ยังไม่รู้จักก็เลย ให้ติดตามไลน์กลุ่ม ใครที่ยังไม่ได้เข้าไลน์กลุ่มบอกได้นะครับ เดี๋ยวเรียกเข้ามาในไลน์กลุ่มแล้วก็
ติดต่อผ่านกลุ่มปทุมก็ได้
ผ่านกลุ่มประทุมก็ได้นะ
ให้สังเกตอันนี้แอน อันนี้แอน5
ครับ
ข้ามไปนี้ก็เป็นคลองหก
6 7
หกแอน
ของแอนของ6แล้วของ7แล้วก็อยู่ที่คลอง 7ใหญ่ใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดไม่เจ็ดแอนเจ็ด
แอน 7แอน 7นะครับนี่คือจาโบ้บอกแอน 7แล้วก็บ่ายโมงเรารวมพลกันที่นั่นรับประทานอาหารร่วมกัน เช็คยอด เช็คคะแนนนะครับ แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน แล้วก็มอบรางวัลกันนะครับ หลักใหญ่ใจความคือ ปล่อยตัวปุ๊บ7 โมง บ่ายโมงถึงจุดนัดหมายมานับแต้มกันนะครับ ถ้าเลยนัดโมงไปเลยบ่ายโมงไปแล้วนะไม่นับแต้มให้นับให้ตั้งแต่ ย้อนกลับมาจากบ่ายโมงคืนมาถึง ตอนปล่อยตัวเนาะสำหรับวันนี้ผมได้นำตัวแทนของประธานดำเนินงานและก็ทีมงานที่มาร่วม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้ความร่วมมือ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต้มกันเยอะๆผมขอเปิดงานตอนนี้เลยนะครับ
ตอนบ่ายใครจะทักหาผมก็ได้ครับเฟซผม
บรรยากาศที่แข่งครับดูดิท่านผู้ชม ลุ้นกันครับ3 คน นกก็เหนียวแท้
ไปแล้วไปแล้ว
ติดไหม
ติดแล้ว
เค ติดแล้วไป ใช่เปล่า
ใช่ใช่พี่ โอ้ดังพับพับพับ เรียบร้อยครับ
ไปดิน้องบินไปเอาลงแล้วใช่เปล่า ดูให้ดีนะ เดี๋ยวขึ้นไหมเดี๋ยวขึ้นไหม
ขึ้นใหม่
แต้มแรกครับสายเมือง ท่านผู้ชมดู บรรยากาศ ชายทุ่งครับ นกเขาอยู่ด้านบน เขาอยู่ด้านบนครับ ผมนอนอยู่เนี่ย นอนอยู่ครับ ครั้งแรกครับ สนามมิตรภาพครับ จันเคอยู่นู้น น้องบินอยู่นี่ครับ นกเขาก็จะพอลูกอ่อนอยู่ บรรยากาศท้องทุ่งครับ เขาอยู่ปะ ลุ้นครับน้องบินลุ้น ใส่เมืองครับ ใส่เมืองเล่นแบบนี้ครับ เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
นั่งเลยนั่งนั่งนิ่งๆมองแล้ว ครับแต้มที่สอง โอ้
พี่ช่วยจับหน่อยพี่เดี๋ยวหลุด
โอเค เจอป่ะพี่ อยู่ไกลนะสูงถึงวะ ใช่ป่ะ ไปกล้วย ไปสูบถึงไว้ถึงไว้
เห็นไหมเออเห็นอยู่พี่
โอ้ไกลจัดอะ
อีกทีเดียวเท่านั้น อีกทีเดียวเท่านั้น นกอะไรวะนกอะไรวะ
รอสิลูก โอ้โหขึ้นบนอีก
อุ้ย โอ้โหกิ่งล่างเนี่ย
โอ้โห ลุ้นครับลุ้น มีนกที่ทางไหนด้วย
เท่าไหร่พี่
มันรถหรืออะไรวะ เครื่องบิน
อะไรนะพี่
รถหรือเครื่องบินไปยังเมื่อกี้
เยอะเลยโต
ไอตัวใหญ่นี้จะลงไหม
ความเปลี่ยนแปลงครับ เป็นฟักธรณีด้วยนะเนี่ย เจ้าตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวนกต่อนะครับ ที่แบ่งเปิดแบ่งเป็นตัวที่3นะ คลิปที่แล้วนะ มีฮาลมนะครับนกตัวเนี้ย ผมได้ยินแล้ว ชัดๆนะครับ ถ่ายใครได้ด้วยจากนกเปรียวๆครับตัวนี้ ไปได้เลยนะครับ นี่เป็นตัวที่3ที่เปิดแบ่งในคลิปนะครับที่เป็นนกต่อ ห่างเริ่มชี้นะ เนี่ยเริ่มชี้ขึ้นละ แต่ห่างสั้นนะครับไอ้ตัวนี้ ห่างชี้ขึ้นฟ้าแล้ว กะแล้วมันต้องมีอะไรดีไม่งั้น อาจารย์ท่านไม่เก็บมาหรอก ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่6นะ แววดีครับตัวนี้ ความเปลี่ยนแปลงของแต่ละตัวนะครับ ในการปรับตัว จุดที่นำเข้ามาส่วนใหญ่อายุกงดีนะครับ เขาปรับตัวปรับบ้านเร็วเขาก็จะ ตรงนี้นะครับ แต่การที่เขาเข้ามาครั้งแรกๆนะครับ พวกนี้เขาจะดิ้นนะครับ ให้ดูท้ายคลิปนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็น หูช้างด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นตัวที่8นะครับ เป็นตัวนี้ก็คือพอเขาลงปีกแล้วเป็นนกที่คารมหน้ามากๆครับท่านผู้ชม วันนี้อาจารย์ท่านมาจาก มารับตัวเองเลยครับอาจารย์มาจากไหนครับ
มาแต่สระแก้วครับ
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
ชื่อธีรวัฒน์ครับ
ครับเดินทางมาจากสระแก้วครับ มารับตัวเจ้าตัวนี้เลย โอเคครับ